เชิญเลยนะครับ หน้า80ครับ หน้า80ครับ ครับเริ่มตั้งแต่หน้า80เลยนะครับ หน้า80ครับเริ่มเลยครับเห็นยังครับหน้า80อยู่บนหัวข้างบนครับหน้า80เห็นยังครับ ค่ะ80ครับ หน้า80นะครับเห็นยังครับนี่ เห็นยังที่คุณเน้นข้อความคือหน้าอะไรครับหน้า80นะครับ สีเหลืองสีเหลืองนะครับคุณเน้นข้อความเห็นยังครับสีเหลือง หน้า80แล้ววันนั้นเราค้างอยู่ที่หน้า80จะรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องปลา ครูปูจะให้ลูกเขียน ให้อาหารปลาตามความเหมาะสมกับชนิดของปลาเลี้ยงปลาในที่อะไรครับ เลี้ยงปลาในที่อะไรครับที่สะอาดมีแก๊สอะไรครับไอ้นี้ในลูกเติมเอาเองนะครับในช่องสี่เหลี่ยมนี้ เห็นยังครับในช่องเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสีอะไรครับสีน้ำเงินให้ลูกเติมเอาเองว่าสมควรใส่แก๊สอะไรไปดี อย่างเพียงพอ โอเคนะครับข้อหนึ่งเราผ่านเลยนะลูกนะใส่แก๊สอะไรดีนะเอาบอกครูปุ๊หน่อยสิ มีแก๊สอะไรดี ออกซิเจนเก่งมากเลยครับออกซิเจนนะครับเอาต่อมาครับโอเคครับถูกแล้วข้อที่สองเราผ่านไปเลยครับเรารู้คำตอบอยู่แล้วลูกปลามีการเจริญเติบโตหรือไม่รู้ได้อย่างไร ลูกปลามีการเจริญเติบโตรู้ได้จากลูกปลามีความยาวลำตัวทำไมครับ ลำตัวทำไมครับ มันมีคำว่าเพิ่มขึ้นกับลดลงให้ลูกหาคำตอบเอาเองว่ามันน่าจะใส่คำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงดีนะ ไอ้นี้ครูผู้บอกเฉลยเรียบร้อยแล้วนะครูผู้เฉลยให้อยู่ <laughs> มันใจคำว่าเพิ่มขึ้นดีเหมือนลูกนี้ จากป.2 ขึ้นป.3 นี้ ลูกคิดว่าลูกมีขนาด มีความสูงเพิ่มขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหม หรือว่าลดลงหรือว่าลดลง จากเมื่อก่อนสูง ครับ จากเมื่อก่อนสูง110พออยู่ป.3 เหลือ100 เซน <laughs> ไม่ใช่นะครับมันต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมลูกนะมันต้องเพิ่มขึ้นอันข้อ2เติมเองนะครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะข้อที่3ข้อที่3เองยังครับข้อที่3ข้อที่3ในการเจริญเติบโต ปลามีพฤติกรรมอย่างไรทำให้พฤติกรรมนั้นเพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ เพื่อกินอาหารเมื่อใส่อาหารลงไปในน้ำกินอาหารเมื่อใส่อาหารลงไปในน้ำว่ายน้ำหรืออยู่นิ่งอ้าปากและอุบปากตลอดเวลาขยับแผ่นปิดอะไรครับเป็นอวัยวะหนึ่งของปลาครับ ปิดอะไรดีที่ปลาไว้หายใจ อวัยวะนั้นคืออะไรครับช่องนี้คือเติมอะไรดีใครรู้ตอบให้เพื่อนดูหน่อยครับ มันคืออะไรครับ โอเคเก่งมากไม่โอเคไม่ต้องตอบแล้วครับเก่งมากเลยครับเพื่อนำน้ำและแก๊สอะไรครับ ตอบไปเพื่อนดูหน่อยครับลูกเพื่อนนำแก๊สอะไรครับ เพื่อแก๊สเก่งมากเลยครับเก่งมากเลยพอแล้วครับไม่ต้องเฉลยเยอะอะไรนะเดี๋ยวเพื่อนรู้หมดต่อมามีข้อ 4ครับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตของสัตว์ชนิดต่างๆมีอะไรบ้างมีอยู่3อย่างเขียนให้ครูดูหน่อยนิดหนึ่งคืออะไร หนึ่งคือ ตอบเก่งมากครับสองคือ ไม่ใช่แก๊ส หนึ่งคือ R อะไรไม่รู้สองคือสอง ออกซิเจนอะไรเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่แก๊ส อากาศ หนึ่ง R สอง R เหมือนกันสามคือ ปริชาติขาถ้าหนูกินข้าวอยู่หนูปิดหน้าจอด้วยนะคะเพราะว่าหนูกินข้าวอยู่อะไรปิดหน้าจอด้วยลูก อย่าเปิดกล้องเพื่อนหิวด้วยเดี๋ยวครูหิวผู้หิวด้วยครับ สามคืออะไรครับ อาหารแล้วเหรออาหารอากาศแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ใจเลยนะครับเพื่อนตอบไปหมดแล้วเอาต่อมาข้อที่5เรามีแนวโน้มในการดูแลสัตว์ได้รับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมอย่างไร อะไรดีครับให้สัตว์ได้รับอะไรดีลูก เหมือนข้อหนึ่งนะครับเหมือนข้อหนึ่งเลยลูกเขียนไปเลยใส่เติมเลยครับได้รับอาหารที่เหมาะกับชนิดและขนาดสัตว์ได้รับอะไรครับอะไรสะอาด อะไรสะอาด อะไรสะอาด น้ำสะอาดและอยู่ที่สถานที่มีอะไร มีอากาศ มีอากาศสะอาดและถ่ายเทสะดวกโอเคครับจบแล้ว นี้จบนะครับต่อไปครับลูกต่อไป เอาต่อนะครับ เอา อันหน้าต่อไปหน้าที่หน้าตัดไปคือข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่6ให้เติมเหมือนกัน จากกิจกรรมค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตของสัตว์ เอาดูสิครับสัตว์ชนิดต่างๆมีเช่นปลาสุนัขแมวนกต้องการอะไรครับ3อย่างที่ลูกเติม1 2 3อ่ะจำได้ไหม ที่ลูกเติม1 2 3จำได้ไหมเขียนไปเลย มีอะไรบ้าง อาหารแล้วก็อะไรครับตอบเองหน่อย แล้ว ไม่ใช่ออกซิเจน อากาศครับอากาศอาหารอากาศแล้วอะไรครับ น้ำใช่ไหมครับเราต่อมาครับซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตโดยควรให้ อะไรครับตามความเหมาะสมกับชนิดและขนาดตัว ให้อะไรดี โอเคครับเก่งมากครับต่อเลยครับตามความเหมาะสมกับชนิดและขนาดของตัวให้สัตว์ได้รับอะไรครับ เก่งมากครับที่เก่งมากเลยครับโอเคถูกแล้วครับได้ที่สะอาดอย่างเพียงพอและให้อยู่ในที่มี ไม่ใช่ความปลอดภัยครับ อะไรนะครับ ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับสะอาดและถ่ายเทสะดวกจบนะครับต่อมาจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้อย่างไร เอา แค่3อย่างที่ลูกตอบมีอะไรบ้างเอาทวนหนึ่งคือ หนึ่งสองคือ สองคือ สามคือ โอเค จบแล้วครับทีนี้อยากรู้อีกว่าให้ลูกตั้งคำถามแล้วตอบด้วยนะบางคนที่ได้คะแนนน้อยไปครั้งก่อนคือตั้งคำถามเฉยๆไม่ตอบให้ครูผู้คราวนี้ตั้งคำถามแล้วตอบให้ครูผู้ด้วยนะครับ เข้าใจหรือยังลูก เข้าใจไหมครับ โอเคตั้งคำถามไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เรียนนะไม่ใช่เอาคนละเรื่องมาตั้งนะครับ ตั้งคำถามที่ให้ตรงกับเรื่องที่เรียนนะครับไม่ใช่เอาคนละเรื่องมาตั้งคำถามนะลูกนะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับสมมุติว่า โน้ตสีดำเหมือนของครูหนึ่งมาตั้งได้ไหมเอาวิชาครูหนึ่งมาตั้งได้ไหมไม่ได้นะเอาวิชาภาษาไทยมาตั้งได้ไหมไม่ได้นะครับต้องเอาเรื่องวิทยาศาสตร์ที่ลูกกำลังเรียนอยู่มาตั้งคำถามแล้วตอบให้ครูไม่ใช่เอาวิชาอื่นมาตั้งไม่ใช่เอาเรื่องอื่นวิทย์บทอื่นมาตั้งนะครับเอาต่อมาหน้า85มนุษย์ต้องการสิ่งใดในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต ฮะ ไม่เป็นไรครับลูกหลุดแล้วค่อย ดูคลิปนะครับเดี๋ยวครูผู้ส่งคลิป YouTube กลับไปให้พร้อมกับเมื่อวันศุกร์ด้วย วันนี้ลงให้แล้วครับเพราะว่า มันยาวครับมันต้องอัปโหลดแล้วเน็ตมันไม่ค่อยดีที่บ้านก็เลยว่าเดี๋ยวครูจะอัปโหลดให้ใหม่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวครูผู้ไปอัพให้ ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวครูผู้ไปรับที่โรบินสันเลย <laughs> ไอ้ละ ไปรับที่โรบินสันเลยเรียบร้อยเลยทำไมครับที่โรบินสันอ่ะ มันมีเน็ตฟรีอยู่นะ <laughs> เน็ตฟรีที่อยู่ในเมืองที่ของทูมูฟอ่ะเดี๋ยวครูจะไปอัพที่ทูมูฟ <laughs> เพราะว่าที่บ้านอัพไม่ได้เลยไม่รู้ทำไม น่าว่าเกี่ยวกับอากาศด้วยเกี่ยวกับฝนด้วยหลายอย่างหลายอย่างนะลูกนะบางทีอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่เต็มใจเหมือนบ้านลูกอะไรครับเหมือนคนบางคนเหมือนเด็กบางคนที่ไม่ได้เรียนก็มีปัญหาเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตด้วยโอเคครับเอาต่อไปหน้า85 85ในหนังสือเรียนอย่างนี้นะครับกิจกรรมที่ 1.2 มนุษย์ต้องการสิ่งใดในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต ยัง หน้า85ในหนังสือเรียนนะครับ มันจะมีกิจกรรมตามเป็นคิดเป็นตัวนี้ครับต่อเดี๋ยวตามเป็นคิดเป็นนะลูกเอาไปใส่ในไหนนะ จุดประสงค์นะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเล่มหนึ่งอ่ะลูกฟังหรือยังตอนต้นเรื่องอ่ะลูก ใช่ครับครูบอกลูกตั้งนานแล้วตอนก่อนที่จะเข้ามาเรียนคือบอกแล้วว่าเล่มหนึ่งลูกฟังไหมอ่ะลูก ใช่ไหมครับเล่มหนึ่งครับเล่มหนึ่ง เราเรียนเล่มหนึ่งกันอยู่ตอนนี้เล่มสองอยู่ที่ครู เอาต่อครับเล่มที่หนึ่งของกิจกรรม 1.2 นะครับต่อไปนะครับ เอาที่ตามเกณฑ์พิษเป็นเนี่ยเดี๋ยวมาใส่ที่จุดประสงค์ของกิจกรรมนะครับมันมีอยู่2ข้อก็ใส่ไปทั้ง2ข้อลอกให้หมดเลยนะครับลอกให้หมดเลยนะเอาเนี่ยเห็นไหมหนังสือเรียนหน้า85เมื่อกี้ที่ครูพูดให้ดูเห็นไหมที่คิดเป็นตามเป็นเนี่ยยังมี2ข้อ ลูกลอกลงไปเลยนะครับจุดประสงค์นี้ แต่ต่อมาครับ ต่อมามาดูหน่อยลูกดูหน่อยนะ เอา ครูปูสมมุติตัวเลขไอ้แล้วแต่ลูก ให้มาตามที่การเปลี่ยนแปลงให้ครูพูดได้ไหม ถึงนี้ได้ไหม เห็นยังครับที่ครูปูวงสีแดงไว้นี้ ลูกมาทำให้ครูพูด2ข้ออย่างนี้นะ โอเคไหมครับ ครูปูสมมุติชั้นป.2 น้ำหนัก25ปขึ้นป.3 28แปลว่าฉันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ หรือเท่าเดิม เพิ่มขึ้นเท่ากี่กิโลครับเพิ่มขึ้นกี่ครับเพิ่มขึ้นกี่กิโลครับ ถูกต้องครับครูก็เขียนว่าเพิ่มขึ้นกี่กิโลครับเขียนไป3กิโลจบนะครับโอเคไหมอันที่สองมาเหมือนการส่วนสูง ตอนแรกครูปุ๊123ต่อมาก็ป.3ก็126ครูปุ๊เพิ่มขึ้น กี่เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ลูกก็ขีดช่องคำว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกี่เซนลูกก็เขียนไปเข้าใจไหมครับ โอเคนะไอ้นี้ไม่น่านี้ไม่ยากทำกิจแบบบันทึกกิจกรรมไม่ยากโอเคนะครับต่อไปเลยหน้าต่อไปเลย หน้าต่อไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ เอาต่อมาหน้าที่83ลูกเปิดหน้า83ต่อ83ผลการอภิปรายนักเรียนอธิบายตอบว่าเดี๋ยวครูปุ๊บแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ครูปุ๊ไม่เอาตัวนี้นะไม่เอาปากกาไม่เอาตัวนี้นะไอ้นักเรียนตอบตามผลการกิจกรรมไม่เอานะลูกไม่เอาตัวนี้ไม่ต้องเขียนไปลูกเขียนไม่ต้องเขียนตรงนี้ไปนะครูปุ๊ลบก่อนงี้เมียนมันครูปุ๊เรียกว่าเมียนรู้จักเมียนไหมครับเมียนภาษาใต้เรียกว่าเมียน เหมียนแปลว่าการขีด การขีดการขีดโดยที่ไม่เรียบร้อย เหมียนแปลว่าการขีดโดยไม่เรียบร้อยก็เรียกว่าเหมียน เหมียนโดยการขีดที่ไม่เรียบร้อย ขีดด้วยปากกาด้วยไม่เรียบร้อยไม่ว่าขีดกับอะไรที่ไม่เป็นรอยโดยไม่เรียบร้อยก็เรียกว่าเหมียน เหมียนนะบ้านเราเรียกว่าเหมียนนะครับภาษาใต้วันละคำวันนี้เสนอคำว่าเหมียน <laughs> เหมียนแปลว่าการขีดที่ไม่เรียบร้อย ถ้าครูปุ๊บอกว่า เด็กชาย เศรษฐวุฒิ เหมียน การบ้านส่งครูปุ๊ไปว่าทำไมครับทำงานไม่เรียบร้อยได้มือเหมือนกับอะไรครับไก่เคียหรือว่าลายมือเหมือนกับอะไรดีไก่เคีย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าเหมียนนี้เขาส่วนใหญ่แล้วใช้ในทางที่ไม่ดีอย่าเคี้ยนเมียนมาลาวอะไรพวกนี้เป็นการทำงานที่ไม่เรียบร้อยเพราะงั้นคำว่าเหมียน ภาษาใต้แปลว่าการขีดหรือเขียนที่โดยที่ไม่เรียบร้อยโอเคนะต่อมาครับ สาเหตุที่ทำให้น้ำหนักและส่วนสูงของตนเองและเพื่อนเปลี่ยนแปลงในเวลา1 ปี ลูกข้อความนี้มาร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากกินอาหารดื่มน้ำได้รับอากาศ เขียนเฉพาะตรงนี้มาเท่านั้นนะครับเอาต่อมาครับช่องสีขวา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 ให้ลูกเติมเติม เติม มันมีคำใบ้มาแล้วข้างล่าง มีประโยชน์คือทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้พลังงานและทำให้ร่างกายทำงานได้เขาเรียกว่าอะไรครับ โอเคเก่งมากครูปุ๊ไม่ต้องตอบแล้วเอาต่อมาครับมีประโยชน์คือทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตได้อย่างปกติมันคืออะไรครับ โอเคถูกต้องครับถูกต้องครับเก่งมากเลยลูกเอาต่อมาครับ ต่อมามีประโยชน์คือใช้หายใจช่วยให้ร่างกายดำรงชีวิตได้อย่างปกติ โอเค เก่งมากเลยครับเก่ง ไม่ใช่ยารักษาโรคเอาใหม่อะไรนะ อะไร อากาศครับโอเคครับโอเค อ๋อเก่งมากครับเก่งมากครับต่อมาเลยครับที่ผลอภิปรายให้นี่ขีดคำว่าเหมาะอะไรครับ เหมาะสมนะไม่เอาไม่เหมาะสมเราอุตส่าห์เรียนมาแล้วเราต้องกินนะเราต้องทำไมครับมีเจริญเติบโตการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมนะ โอเคนะครับต้องขีดเหมาะสมครูไม่ชอบคำว่าไม่เหมาะสมเรารู้แต่ถ้าไม่เหมาะสมแล้ว เราก็เจริญเติบโตไม่ได้ตามหลักโภชนาการนะเอาตามเหมาะสมนะครับ แนวทางในการดูแลตนเองคืออะไรครูผู้เขียนไว้แล้วนะ โอเคนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนและหลากหลายในปริมาณที่เพียงพอดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอและอยู่ในที่มีอากาศสะอาดและถ่ายเทสะดวกโอเคนะครับเน้นคำว่าอะไรครับหนึ่ง นี่แหละวะโคกูพูดอยู่ไหนแล้ว หนึ่งคืออะไรครับอาหาร อะไรต่อครับน้ำ แล้วก็อากาศ สามคำนี้นะครับสามคำนี้ได้มาจากตรงไหนครับก็ตรงนี้เลยเห็นไหมที่สีคว้านี่นะโอเคนะครับ โอเคหน้าต่อไปณบัดนาว <laughs> ต่อเลยนะครับ กูพูดนี่เตือนแรงอะไรหล่า เสียงนะ น่ากลัวนะ เอาต่อเลยครับ เอาต่อจันรู้อะไรบ้างสองหน้าสุดท้ายแล้วดีใจไหมครับ ดีใจไหม ดีใจกระเต็นดึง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  ดีใจนะลูกอู้ตายเกือบ20 นาทีกว่านี้เลยเดี๋ยว ยังเหลือ4 นาทีเดี๋ยวดูต้องรีบแล้วไม่ได้ก็บอกว่าครูผู้บอกว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครูผู้ใจให้ได้20 นาทีอย่าสอนมากแรงเลยครูเบื่อตายอยู่กับแม่แม่ก็เบื่อตายแล้วแม่ใจหนูทำงานตายกูทำต่างวันนี้ไม่เลยกี่การตายแค่ได้ทำงานอย่างเดียวเลยทำนองเนี้ยนะเราก็เรียนไว้สัก20 นาทีก็พอแล้วไม่ต้องเรียนเยอะแยะมากมายเลยนะลูกนะเอาต่อเลยลูกร่างกายเรามีการเจริญเติบโตหรือไม่รู้ได้อย่างไร ลูกก็เติมนะร่างกายเรามีการเจริญเติบโตรู้ได้จากการมีอะไรครับ มีอะไร มีอะไร อ้วนขึ้นเก่งมากครับ น้ำตาอุ้ยเจอเลยไปแล้วลืมไหม อะไรไอตัวนี้มีเพื่อนใจเลยไปแล้วกับอีกคำหนึ่งคืออะไร อะไร เก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอเคโอเคโอเคต่อมาเลยครับ สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตมนุษย์มีอะไรบ้าง อุ๊ย อย่าตบ เงียบเงียบ อย่าตบเดี๋ยวเผื่อนโหลมดอย่าตบเดี๋ยวเผื่อนโหลมด อย่าตบอย่าตบเดี๋ยวเผื่อนโหลมด <laughs> เอาข้อ3นะครับข้อ3การดูแลตนเองให้เจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติทำอย่างไรครูบอกนะดูแลร่างกายให้ทำไมเป็น จำเป็นต่างๆอย่างเหมาะสมโดยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่างครบถ้วนและหลากหลายในปริมาณที่เพียงพอดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอและอยู่ในที่มีอากาศสะอาดและถ่ายเทสะดวก โอเคนะครับเอาต่อมาข้อที่4 จากกิจกรรมพบอะไรเกี่ยวกับสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตของมนุษย์ เหมือนสองคำนี้เหมือนกับข้อหนึ่ง อันนี้ครูไม่พูดไม่บอกแล้วนะไม่ใช่เลยนะตุ๊ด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 ออกไม่ใช่ตุ๊ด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 และตุ๊ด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 ของนักเรียนเพิ่มขึ้นจากระดับป.2 เพราะได้รับอาหารและน้ำและได้รับอาหารน้ำดื่มน้ำและได้รับอากาศอาหารทำให้ร่างกายเติบโตแข็งแรงน้ำทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอย่างปกติและอากาศใช้ในการหายใจช่วยให้ร่างกายดำรงชีวิตได้อย่างปกติโอเคครับจบ ข้อที่5 จากสิ่งที่พบสรุปได้อย่างไรตุ๊ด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  เหมือนก่อร้องเหมือนก่อร้องสามคอนี่เขียนไปเลยเหมือนก่อร้อง ก่อร้องเนี่ยก่อร้องเนี่ยเหมือนกันเลยมีอะไรมั่งเติมไปเลยตุ๊บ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 ตูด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 และตูดตูดเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตของมนุษย์จึงควรดูแลตนเองให้ได้รับสิ่งที่จำเป็นต่างๆอย่างเหมาะสม อยากรู้อีกว่า ข้อนี้ก็เหมือนกันตั้งคำถามและตอบด้วยตัวเอง ตั้งแต่ตอบเองในเรื่องที่เรียนมาเนี้ยที่เราเรียนกับเด็กเดียวนี้ตั้งแต่ตอบไม่ใช่ตอบตั้งเรื่องเอินมา เรื่องอนุเรื่องพระเจ้าเขามันไม่เอาเรื่องนี้แต่เรียนอยู่กันลูกก็มาตั้งคำถามนะลูกนะโอเค20 นาทีพอดีเป๊ะ <laughs> ครูปุ๊ได้20 นาทีเป๊ะเลยสอน20 นาทีเป๊ะอ่านครับงานดูงานครับเรา งานที่ต้องทำคือแบบบันทึกกิจกรรมหน้า80ถึง85เต่านี้พอเต่านี้พอเต่านี้พอ โอเคไหมครับ <laughs> โอเคนะครับงั้นวันนี้เราจบแล้วดีใจไหมลูกดีใจไหม ใครว่าเยอะใครว่าเยอะ ใครว่าเยอะ ใครว่าเยอะใครว่าเยอะไม่เยอะนะลูกนะเราไม่เยอะนะครับไม่เยอะการบ้านเราการบ้านเราไม่ได้เยอะมากมายอะไร เดี๋ยวเรา เนอะ เราไม่ได้เยอะการบ้านเราไม่ได้เยอะอะไรเลยนะลูกนะเข้าใจยังลูกเราไม่ได้เยอะนะการบ้านเราไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำเราต้องรีบทำให้เรียบร้อยเราต้องรีบทำให้เรียบร้อยไม่ใช่ทำวันที่ ครูปุ๊บอกได้ล่วงหน้าเลยว่าวันที่31อะไรดี31มกราคม เราจะมารับค่าอาหารกลางวัน ลูกต้องเอาเล่มนี้มาส่งครูปุ๊ ลูกต้องเอาเล่มนี้มาส่งครูปุ๊แล้วรับเล่มสองคืนไป อ่าฮะเพราะฉะนั้น เล่มเรา มาส่งพร้อมกับเอกสารชุดนี้ ใบงานชุดนี้นี่ มาส่งมาพร้อมกับใบงานชุดนี้วันที่30อะไร วันที่30อะไรลูก วันที่31มาส่งพร้อมกันนี้เล่มสองพร้อมกับอะไรครับ ใบงานเล่มนี้มาส่งพร้อมกันโดยใส่อย่างนี้ใส่นี้แนบแนบแนบนี่ใส่แบบนี้แล้วก็มาส่งกูปุ๊ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมเขียนชื่อ อย่าลืมเขียนชื่อ บางคนส่งเรียนไม่ใช่เขียนชื่อกูปุ๊ห้าตามหยดยางนึงเอาหยดยางคนนี้เจอเลยไม่ใช่นะลูกอย่าลืมเขียนชื่อนะเขียนชื่อให้ครูปุ๊ดูด้วยนะลูกนะ โอเคครับวันนี้เราจบแค่นี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมครับ ครับผมสวัสดีครับ เหนื่อยจะพูดเลย